วันนี้เราอยู่กันที่ Harborland สาขาเดอะมอลล์บางแค เราจะมาเล่นสไลเดอร์กัน
FAST TNK
ไปเลย ไป ใครไปก่อน ไปยิงชบไปยิงชบ แพ้ไปก่อน แพ้ไปก่อนเลย ไป พี่ลงไปแล้วนะ พร้อมยัง ไปครับทุกคน โอ้ย โคตรแรง เฮ้ยพี่อยากเล่นอันนี้อ่ะเนี่ยไอ้ยิงอะไรเนี่ย ไหนยิงนี่ยิง
มันยิงยังไงอะ
เฮ้ย เบาจัง
โคตรเบาเลย
ชิวสไลด์นะครับ
ผีเสียว
ไปเลย เก็บทุกคน อะไรอ่ะ เออได้
อุ้ยไม่เสียวไม่เสียวพี่อันนี้ไม่เสียวไม่เสียวพี่อันนี้ไม่เสียวไม่เสียวพี่อันนี้ไม่เสียว
ไปต่อ พี่ลงแล้วนะ โอ้ ทุกคนสาขาที่เรามา คือ Harborland บางแคนะครับ มันมีพื้นที่มากกว่า 12,000 ตารางเมตรเลยนะทุกคนใหญ่มาก ซึ่งค่าเข้าก็คนละ 480 นะครับ ถ้าเด็กนะ ถ้าผู้ใหญ่ก็คนละ 180 นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันนะครับ เฮ้ย นี่อันเร็วอยู่อันนี้ fast นี่ อันนี้ slow นี่อันนี้เร็วสุดนะ
พี่พร้อมไหม
ไปเลย
มาสิ
เอาไปด้วยกันเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รอเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไม่รอเลย ไป let's go ทุกคน นี่นี่นี่เฮ้ยเคย
งูยักษ์
ไต่ขึ้นเปล่า
มาเจอขา
นี่เราก็แค่ไต่แบบ ไปทีละอันเนี่ย โอ้
นู่นแล้ว
นี่ครับอ้วนเป็นเหตุสังเกตได้
เฮ้ยรอด้วยดิทำไมอ้าวไม่รอ ถึงแล้ว
ขึ้นมา
พี่พันทุกคนไปได้แล้ว
ขึ้นได้
รอก่อน อุ้ย อุ้ย
ได้ไหม
โอ้ยหนูกลัวหนูกลัวไม่เอาแล้วไม่เอา
ขึ้นมาอีกจะถึงแล้ว
รอบครั้งสุดท้าย จะไม่มาเล่นแล้วนะ
โอ้ยมีน้องขึ้นมาด้วย ฮะ
จะไม่มาเล่นแล้วนะอันเนี้ย โอ้ยหนูกลัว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 
ขึ้นมาเลย
หนูกลัวหนูกลัว
เสียงน้องน่าจะน่ากลัวมากนะเมื่อกี้
โอ้ยหนูกลัว
ไป ไป
โอ้ยหนูกลัว
ลง โอเค
มาหนูโอเค เยี่ยม
Okay.
ให้พี่พัดดูพี่พัด ไปเครื่องเล่นอื่นไปกันต่อ ถ้ามีที่บ้านนะจะเล่นทุกวัน
เฮ้ย มีเลโก้ด้วยนะตรงนู้น
อุ้ยบ้านด้วย
นี่ไง เนี่ยมาทางนี้ถ้าจะเล่นอ่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอก
สีอะไร
อยากมีบันไดดูแบบไหนที่บ้าน
ลงสีอะไร
ลงด้วยกันดิพร้อมกันนะสองคนอ่ะ
ไปดิปะ
มาพี่น้องใครจะลงก็ไป
ลงก่อนเลย
ไป
พี่ไปก่อนก็ได้ พี่ไปแล้วนะ
Okay.
บ๊ายบาย ไปครับทุกคน โอ้โห สั้นนิดเดียวเอง ลงมาเลย มาแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปเลย
ไปเลย มันไม่มีเลยนะกว่าเลย
เฮ้ยอันนี้ไงอันนี้เครื่องเล่นไฮไลท์ซีซีฟ็อกเนี่ย เล่นไงอ่ะ
มันคือที่หมุนไฟ
แล้วนางมันยังไม่เริ่ม เอ้าตาย เอ้ยอันนี้มันคือตามล่าหาปุ่ม นี่ นู่นกด เออ <laughs> อย่ากดแรง ไปตามล่าหาปุ่ม กดปุ่มปุ่มปุ่ม ปุ่มปุ่มปุ่มกดปุ่ม มีไหนอีก นู่น
นี่ข้ามพี่ฟ้าเนี่ย
กดปุ่มกดปุ่ม นี่ เดี๋ยว เออนู่น
กดไปแล้ววันเนี้ย
นู่น
กดไปแล้ว
นี่
ไปในนั้นนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรสักอย่าง คืออะไรสักอย่างเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวเหอะ
เอ้ยเคยเล่นนี้เปล่า อันนี้ Aerial Runway เอาก่อนเลย ไป เอ้ย นี่เดี๋ยวพี่เล่นให้ดู ไป เออ นี่มันเล่น ดูน้องดูน้อง มาเลย หนีบหนีบ
เกมมันค่อยยาว
หนีบเออหนีบเออ เล่นเปล่า
ไม่เอาอ่ะผมรุดมาแล้ว
มาเร็ว หนีบเอ้ยเอ้ย ไปไหนอ่ะอ๋อไปนู่น ไปยัง ไปก่อนเปล่า
ฮะ ไปด้วยกัน
ไปก่อนไปกระน้ำ
น้องไปด้วยกัน
เยี่ยมไป เยี่ยมไป
น้องไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนน้องไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนน้องเดี๋ยวน้อง
พี่ไปก่อนก็ได้
พี่ฟ้า ยังไปต่อ ไป
โดนมาแล้วอีอ้วน อีอ้วนมาแล้ว
ขอไหลหนูไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไปแล้วครับทุกคน โอ้ย ติด ไปครับตาผมครับ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันติดอ่ะมันติด
แบบลื่นๆอ่ะ
มันติดไหมตรงนี้ มา ไปตรงไหนต่อ เอ้ยแอบลองด้วยไป let's go โอ้
Let's go
เลย <laughs> ไปลงก่อน
หนูกลัว
งั้นพี่ลงก่อน น่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัว
โอ้ พี่วันรอก่อน
ไม่ทันแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะ
โอเค เฮ้ย เออ เออแข่งกันแข่งกัน เออ
พี่ฟ้าตีลังกาได้ปะ
ได้ตีลังกาตีลังกา ได้เหรอ
ตีได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอยากยืนอ่ะ ตีลังกายืน
ไม่น่าไหวอ่ะ
มาท้าย
แป๊บนึงมันมองไม่เห็น เฮ้ยไป อันนี้มีเจ็บ
ไปพร้อมกันไปไป
อะไรน้องก็ไปด้านหน้าเยอะๆนะคะ ให้พี่ดูไปก่อน
ไปด้วยกันเร็ว
ไม่เอาไปก็เลย
กลัวนี่หว่า
เสร็จแล้ว ไปด้วยกัน
ไป
อะไรด้วยนะคะ ไปสิ มันน่ากลัวมากเลย
ไปเลย
ไป กันไหลไว้น้องก็ไปด้านหน้า
มาครับทุกคนตามผมแล้ว เอ้ยเอ้ย
ไม่มีความกลัวเลย
ไม่มีความกลัวใช่เหรอ นี่อยากยืน ไปคนละคัน
ไปด้วย
ไปไปเดี๋ยวพี่ไป ไปไปไป
แล้วถ้าคือของเราสีเหลือง กลัวแล้ว
ไป โอ้ย นั่งดีๆนะ ไป โอเค ครับ มาแล้วครับโอ้ เอ้ย ไม่เริ่ม
ก็สองรอบ ไม่ได้
เอ้ยยัง เฮ้ยกดใหม่กดใหม่ ไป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  ไปเร็วไปเร็วเอ้ยตกอ่ะคุณโกงอ่ะคุณโกงอ่ะ โกงอ่ะ เอ้ย เอ้ย เป็นเท่าไหร่11 17มาเดี๋ยวพี่จะทำลายสถิติเดี๋ยวพี่จะทำลายสถิติเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
18
18ได้เท่าไหร่
17
โอเคเดี๋ยวรอดูว่าพี่จะได้เท่าไหร่
ไป 8 8
เอ้ย8ไปเอี้ยมโชว์พี่หน่อย
มันเร็วไหมอ่ะ โน้มตัวลงไปข้างหน้านะ ว่าไม่เร็วเท่าไหร่ อย่านอนเท่าไหร่ด้วยอ่ะเขาที่ไม่รู้ว่า
ไปกับพี่ก็ได้ปะ
ล้มตัวไปด้านหน้านะอย่าแบกนะ
กดอกกดอก
ไอ้หนูก็
3 2 1ไป เออ ไม่มา ไม่เล่นสีส้มมั้งเหรอ
เราไปเล่นสีส้มอีก
อ๋อ แอมรอนี่นะเดี๋ยวพี่มา
โอเค
เอ้ยเอ้ย
สนุกอะ คนละเราเล่นทีละคนนะ
โอเคครับ
ไปให้พี่ฟ้าไปก่อน
ใครไปก่อน
หนู น้องไปดิ
มาเลย มาเข้าเลยเดี๋ยวเข้าปีก
เข้าไปยังไงอะ
เดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้
เข้าไปยังไง
เออโดนน้องโดนน้อง
ไปเร็วเข้าไปอีก
เออ
โอ้ย
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุน
โอ้ยหนูเวียนหัวตาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเวียนหัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
มาตาเยี่ยมมาตาเยี่ยมมา
เฮ้ย จะแค่ได้กันเสียว
นี่
แล้วดักโกอาซีอ่ะเฮ้ย
อะไร
มันไอ้นี่
อะไรอ่ะ
มันพูดลงมาได้ไม่ใช่หรอ
มันปิดแล้ว
เอาพี่ฟ้าละ เฮ้ยเรายังไม่ได้เล่น พี่ฟ้าเรายังไม่ได้เล่น พี่ฟ้าเรายังไม่ได้เล่น
นี่วาโลจัม วาโลจัม
เล่นคนนึง
โดนโดน เดินไม่ถึง เฮ้ย เย้ชนะแล้ว
ไม่เข้านะ อันนี้ ไม่เข้า
เอา โกง เอาให้โดนด้วยเหรอ วันเล่
โอ้
เออลงแล้วไป
ไป
ไป ไปตกแล้ว ตกแล้ว ยังไม่ทันเริ่มเลย ยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วก็ไป ไป
โอ๊ย
เอาตกแล้ว
ไม่ไหว
นี่เรากลับแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วครับ ก็ไม่มีใครแล้วนะทุกคนดู นี่ไม่มีใครแล้ว เตรียมกลับแล้วบ๊ายบาย
บายบายจุ๊บ
ฝากกดไลค์กดแชร์บอกดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์
นะครับโอเค
ด้วยนะจ๊ะ
ล้างมือ เล่นเสร็จต้องล้างมือ
ถ้าไม่อยากเป็นกระลือมือตึง